สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูจ๋านะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยฉันเป็นคนไทยค่ะเด็กๆ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ก็คือ นี่เลยค่ะธงชาติไทยค่ะ และนี่แผนที่ประเทศไทยค่ะ และนี่อาหารประจำชาติไทยนะคะ หรือต้มยำกุ้งค่ะ และนี่นะคะ สัตว์ประจำชาติไทยคือช้างค่ะ และนี่นะคะ การไหว้สวัสดีเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย ที่เวลาไปไหนนะคะ เราจะเห็นได้ง่ายเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆประเทศไทยนะคะ จะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ สีเหลืองๆตรงนี้นะคะ หมดเลยค่ะ ก็คือประเทศไทยของเรานะคะ เป็นรูปขวานทองค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือด้ามขวานค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือรูปขวานค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ จะล้อมรอบไปด้วยประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่รอบๆประเทศไทยก็คือ ประเทศพม่าค่ะ ประเทศลาวค่ะ ประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศกัมพูชาค่ะ และที่เด็กๆเห็นด้านล่างเป็นสีฟ้าฟ้านี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็คืออ่าวไทยค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือทะเลอันดามันค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆอ่านออกเสียงประเทศไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประเทศไทยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ Thailand ค่ะ พูดพร้อมกันนะคะ Thailand ต่อไปนะคะ เราจะมาสะกดพร้อมกันเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยค่ะ T H A I L A N D Thailand ประเทศไทย อีกครั้งนะคะเด็กๆ T H A I L A N D Thailand ประเทศไทยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย